สวัสดีนะคะ ช่องนี้คุณย่านพมาศ แอดย่านพโครเชต์ วันนี้ วันนี้มีงานมีงานแทรกเข้ามานิดนึงนะคะ คือทุกคนดูเสื้อนะคะ ตรงนี้ลูกนะคะ ดูเสื้อ ก็คือ คอฝั่งนี้แนบชิดดีละ แต่ฝั่งนี้กระเดิดกระเดิดกระเดิดนิดนึงนะคะ ย่าต้องแก้ไขค่ะ ต้องแก้ไขนะคะนี่ถ้าดูอย่างนี้แล้วมันจะมันจะเชิดขึ้นอย่างนี้นะคะ มันจะไม่แนบเหมือนฝั่งนี้นะคะ เพราะฉะนั้น ย่าก็จะต้องแก้ไขช่วงนี้นะคะ ช่วงเนี้ยไอ้ช่วงสองแถว ไอ้ช่วงสองแถวที่ลายเดียวกับเสื้อเนี่ยนะคะ จะต้องแก้ไขเพราะตรงนี้มันแนบมาแล้วเนี่ยนะคะ มันแนบมาแล้ว จะต้องแก้ไขสอง สองแถว นะคะสองแถว เดี๋ยวไปดูกันนะคะ นี่นะคะต้องเอาเข้าประมาณนี้ สองเซนได้ เพราะย่าเอาเข็มหมุดกัดมันไว้แล้วอ่ะเดี๋ยวยกให้ดู นี่ไงคะ ย่าเอาเข็มหมุดกัดมันไว้ทบกันไว้อย่างนี้ค่ะเดี๋ยวไปดูวิธีการแก้ เอาเดี๋ยววัดวัดให้ดูก่อน หัวเข็มหมุดนี้เลยนะคะ มาเลยค่ะ ทาบสายวัดมาเลย ประมาณนี้นะคะ ยี่สิบเอ็ด นิ้วนะคะ อ่ะ ดูต่อนะคะ หลังจากที่ย่าเลาะ เลาะสองแถวนั้นออกแล้ว เดี๋ยวย่าจะมาวัดให้ดูว่า จะ จะเท่าไหร่นะคะ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก แล้วนะคะ สามสิบ แล้วค่ะ สามสิบหก สี่สิบห้า ถึงหกสิบแน่นอน ห้าสิบห้า ห้าสิบแปด ตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะคะ ตรงนิ้วมือย่านะ หกสิบเอ็ด ค่ะ เริ่มแล้วนะคะ ย่าจะใช้โซ่สามในการเก็บนะคะ โซ่สามแล้วก็ X ไปทุกช่องเลยนะคะ คือย่าเก็บมาแล้วแถวหนึ่งนะคะ แถวนี้แถวแรกนี่นี่คือเก็บมาแล้วโซ่สามแล้วก็ X ไปทุกช่อง ทีนี้อันนี้แถวที่สองนี้ก็ยังใช้โซ่สามอยู่นะคะ หนึ่ง สอง สาม X ไปทุกช่องเลยค่ะ แล้วพอจบแล้วเราจะมาวัดดู ว่า มันจะเข้าไปสักเท่าไหร่นะคะ ก็จะมาเจอย่าตรงช่วงนี้นะคะ ตรงช่วง marker สีสีม่วงนะคะ อ่าสังเกตนะคะ ตรงนี้จะเป็นมุมแยกนะคะ จะเป็นมุมแยกคอ เพราะฉะนั้นตรงมุมนี่แหละย่าจะควบนะคะ พอมาถึงตรงนี้แล้ว แทนที่เราจะถักโซ่เรารวบเลยค่ะนะคะ เราดึงผ่านเลยค่ะ พอดึงผ่านแล้วดึงผ่านอีกรอบหนึ่งค่ะ ดึงผ่านสองครั้ง นี่เห็นไหมคะ มันจะรวบมาติดกัน แล้วเราก็ค่อย X อย่างนี้ค่ะ อันอื่นก็ตามปกติ หนึ่ง สอง สาม นะคะ ปกติไปทุกอันนะคะ เราจะเราจะรวบช่วงมุมเป็น V คว่ำสอง สองหลักนะคะ หนึ่ง สอง สาม อันอื่นปกติค่ะ เดี๋ยวจะถึงอีกแล้วนะคะ จะถึง marker ตรงนี้อีกแล้ว ตรงอื่นก็โซ่สามไปค่ะ แล้วก็ X หนึ่ง สอง สาม เดี๋ยวมาวัดดูนะคะ ว่ามันจะเหลือเท่าไหร่ หนึ่ง สอง สาม เสร็จแล้วเดี๋ยวย่าจะมาวัดให้ดูนะคะ นี่นะคะ เก็บคอมาได้แล้ว อันนี้เป็นเสื้อหน้าต่ำหลังสูงนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาใส่ เวลาใส่ต้องต้องดูที่ชายมันด้วยนะคะ เวลาใส่ต้อง อย่างนี้นะคะ เวลาใส่ต้อง จับชายเสื้อให้เท่ากัน แล้วก็สลัดนะคะ สลัดเราก็จะรู้จะได้รู้ว่าชิ้นไหนเป็นชิ้นหน้า ชิ้นไหนเป็นชิ้นหลัง แล้วย่าจะวัดให้ดูนะคะ จะวัดตรงนั้นเท่าไหร่นะ หกสิบ หกสิบ หกสิบเอ็ด ใช่ไหม สี่สิบหก ห้าสิบเอ็ด จะถึงแล้วนะคะ นี่ ก็คือสีส้มนั่นเองนะคะ นะคะ อ้าว ตรงสีส้มก็คือ ห้าสิบห้า เพราะฉะนั้นตรงนี้เก็บได้เรียบร้อยแล้ว ย่าก็จะไปทำสองแถวนั้น อ้าว พอเรามาชน คราวนี้เราจะขึ้นลายแบบตัวเสื้อ ให้เรา โซ่หนึ่ง โซ่สอง เอาโซ่สามเท่ากับพอหนึ่งคอ แล้วก็เว้นโซ่สอง ตรงนี้เป็นห้าค่ะ พอตั้งขึ้นเว้นโซ่สอง แล้วก็มา X ลงในช่องถัดไปนะคะ เดี๋ยวย่าใส่ marker ไว้เลยว่าอันนี้คือ คือพอหนึ่งคอแรกนะคะ พอ X แล้วก็โซ่สามค่ะลูก แล้วก็พอหนึ่งคอในช่องถัดไป โซ่หนึ่ง โซ่สอง โซ่สาม X ในช่องถัดไป เป็น เป็นแถวเริ่มต้น หนึ่ง สอง สาม พอหนึ่งคอสลับกันกับลูก พอหนึ่งคอสลับกับ X โดยขั้นด้วยโซ่สาม หนึ่ง สอง สาม เมื่อกี้พอหนึ่งคอ อันนี้ก็ต้องเป็น X นะคะ หนึ่ง สอง สาม X แล้วก็ต้องเป็นพอหนึ่งคอ ทำไปเรื่อยๆนะคะอ้าวต่อเลยนะคะจะชนแล้วนะนี่ตรงนี้ตั้งหลักตรงนี้หลักอ่าโซ่ห้านะคะพอเราโซ่สามมาแล้วก็นับมาหนึ่งสองสาม ดึงผ่านเลยนะคะ ตัวนี้ก็แทนด้วย พอหนึ่งคอ นะคะ แล้วก็ x แล้วก็พอหนึ่งคอก็จะขึ้นตรงนี้เลยนะคะหนึ่ง สอง สามแทนพอหนึ่งคอตรงกลางเลยนะคะหลักกลางเลยแล้วก็ซ้าย โซ่หนึ่งแล้วก็มาลงตรงนี้ จำไว้นะคะอันนี้เราขึ้นแค่ครึ่งแค่ครึ่งตัวนะคะขึ้น เดี๋ยวเวลาเรามาเจอกันเราจะต้องใส่ตรงนี้อีกสองนะคะใส่ฝั่งนี้อีกสอง สาม สี่ ห้า ใส่ marker สีส้มไว้นะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็พอหนึ่งลงหนึ่ง ลงสองอันนี้ขึ้นลายตัวเสื้อแล้วนะคะ แล้วก็ลงบนหลัก ตัวที่สาม ตัวที่สี่ ตัวหรือหลักก็ได้นะคะหลักที่หลักที่ห้าตัวที่สี่ตัวที่ห้าได้ห้าแล้วนะคะแล้วก็ขั้นด้วยโซ่หนึ่งก็ไปเลยค่ะไปจนรอบคอเลยนะคะอ้าว เห็นอะไรไหมคะว่าถึง marker สีส้มแล้ว แล้วย่าก็ลงตรงนี้ฝั่งนี้สองหลักฝั่งนี้มีสามหลักก็จะชนกันแล้วนะคะดึงผ่านเลยค่ะนะคะ ดึงผ่านตรงโซ่สามนี้เลยนับได้ครบห้าหลักแล้วใช่ไหมคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า คราวนี้เราก็จะขึ้นจะขึ้นฐานของแถวต่อไปค่ะโซ่สามมาเป็นเท่ากับพอหนึ่งคอนะคะแล้วก็เว้นไปหนึ่ง สองแล้วก็มาลง x ตรงนี้ค่ะ เป็นฐานที่จะขึ้นแถวต่อไปนะคะเราจะทำตรงนี้สองแถวแล้วก็โซ่หนึ่งโซ่สองโซ่สาม แล้วก็ไป พอหนึ่งคอลงบนหลักกลางโซ่หนึ่งโซ่สองโซ่สาม x นะคะ หนึ่ง สอง สามพอหนึ่งคอลงบนหลักกลางตรงมันจะต้องตรงกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม x หนึ่ง สอง สามพอหนึ่งคอลงบนหลักกลาง เราทำจน มาชนตรงนี้นะคะมาชนตรงนี้ อ่ะมาดูนะคะ ย่าเก็บคอเรียบร้อยแล้ว อาจจะอาจจะไม่มีการทำปุ่มนะคะเพราะว่า มันแคบแล้วค่ะนะคะมันแคบแล้วเป็นคอกลมแล้วเสื้อตัวนี้คือ ข้างหลังนี้สูงนะคะ ข้างหลังคอหลังนี่สูงนะคะ มาถึงปุ่มคอเลย แล้วข้างหน้าก็ จะจะต่ำลงมา เพราะฉะนั้น เวลาที่จะใส่เสื้อตัวนี้นะคะ จะต้อง หยิบชายเสื้อก่อน ไม่ใช่เป็นเสื้อสวมสองด้านนะคะ ต้องเอาจับชายเสื้อขึ้นมาให้มันตรงกัน แล้วจะได้รู้ว่ามันมีคอหน้าคอหลังนะคะ นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวย่าจะวัดให้ดูนะคะ ว่าได้เท่าไหร่ เอาเริ่มวัดเลยนะคะ ตรงนี้ทางด้านหลังนะคะ ที่ marker สีส้ม ห้าสิบ นะคะ ตรง marker สีส้มนี้ก็ ห้าสิบหกค่ะ นะคะ ห้าสิบหกพอดีเลยนะคะ ก็เป็นอันเก็บคอเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวย่าจะไป จะไปตัดไหมเลยนะคะ ตรงนี้จะไปตัดไหมเลยค่ะ นะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ การเก็บคอจาก หกสิบสอง เซนเหลือ ห้าสิบหก นะคะ หกสิบสอง เหลือ ห้าสิบหก เป็นคลิปเสริมย่อยๆ เป็นการเก็บคอที่ ที่กว้างให้แคบเข้านะคะ เป็นเสื้อคอกลม คอกลมติดคอเลยนะคะ สวมหัว ดึงลงมาได้ เพราะว่าไอ้การถัก เวลาถักเนี่ย มันจะยืดหยุ่นได้นะคะ ก็ขอให้ทุกคนที่มาดูคลิปย่า คลิปย่ามีตลอดนะคะ จะเกี่ยวกับการถักเสื้อ ก็มีการไปเที่ยวบ้าง ก็ขอให้ช่วยชมคลิปไปเที่ยวย่าด้วยนะคะ ก็พยายามค่ะ แล้วก็คลิป คลิปถักโครเชต์นี้ก็จะมี จะมีแซมมาเรื่อยๆ จะมาปลีกย่อยมาเรื่อยๆ ก็อาจจะมีขัดจังหวะไอ้คลิปไอ้ ที่ ยี่สิบเอ็ด เสื้อตัวสีชมพูบานเย็นนั้น เพราะว่าอันนี้ เป็นคอไม่ตอนตอนต้นคลิปที่บอกว่าตรงนี้มันเผยอไงฮะ ตอนนี้เก็บเรียบร้อยนะคะ เก็บเรียบร้อย ก็ขอให้ทุกคน มีความสุข สุขภาพแข็งแรง ต้อนรับปีใหม่นี้ยัง ยัง ยังถือว่าอวยพรได้ เพราะว่า ยังไม่ถึงวันที่ สิบห้า นะคะ ปีมังกรก็ขอให้เป็นมังกรทองทุกๆคนนะคะ ให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ